อนุญาตนะครับครู
อ่านักเรียนเป็นไงบ้างคะช่วงนี้นี่ก็ใกล้จะจบแล้วนะเธอได้คิดไว้หรือยังว่าจะไปเรียนที่ไหนต่อ
ยังเลยครับครู
แล้วมีเล็งบ้างหรือยัง
ตอนนี้ก็มีแล้วครับ อืม
ที่ไหนล่ะ
ก็แถวบ้านเลยครับครู ที่เล็งไว้ก็มีมกรุงเทพมเกษตร หรือไม่ก็มสวนี่แหละครับครู
แล้วถ้าไม่ติดล่ะเธอได้คิดไว้หรือยังว่าจะไปเรียนที่ไหนต่อ
ยังเลย
โหเธอไม่เป็นไรนะทำให้เต็มที่คนเก่งๆอย่างเธอทำได้อยู่แล้วล่ะครูเชื่อว่าเธอทำได้นะลูกศิษย์ครูคนนี้เก่งจะตายครูขออวยพรให้เธอโชคดีนะ
ครับผมครับขอบคุณครับครูงั้นผมขอตัวกันนะครับ
จ้ะ
นี่ครับ
นี่มึงดูนี่นี่สวย
ไอโซโทป
อืม
มากเลย
โมเลกุลใช้ในการ
เป็นอะไรอ่ะ
มันคือช้าง
ศึกษาวิจัย
อืมเป็นอะไรอ่ะ
สวยเนาะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเป็นไรวะโอเคปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูโอเคดิ
โอเคนะเออเฮ้ยพวกมึงนี่เราก็ใกล้จะเรียนจบกันแล้วอ่ะกูคงคิดถึงพวกมึงแย่เลยอ่ะ
สบายดีสบายดีโอเค เออก็เหมือนกันว่ะ
เออ
เออ
คิดถึงอ่ะ
นี่พวกมึงจะดราม่าอะไรนักหนาวะเรียนให้ผ่านก่อนไหมคะคุณเพื่อนรักทั้งหลายเออเนาะใช่
เออนั่นดี
อืมเอ้ยแล้วพวกมึงจะไปเรียนต่อกันที่ไหนวะ
อืมติดที่ไหนก็ที่นั่นแหละมึงเหมือนกูเลือกได้อะเนาะ
อืมอืม
ใช่
แล้วมึงอ่ะจะไปเรียนต่อที่ไหนอ่ะ
กูเหรอยังไม่แน่ใจเลยว่ะกูก็ไม่มีที่เรียน
เอ้ยเอาหน่ามึงเดี๋ยวก็มีที่เรียนเองแหละมึงเรียนเก่งอ่ะสู้ๆเว้ยมึง
ใช่เอาวะเพื่อน
อืม
เออสู้เว้ย
เออ
สู้
สู้
สู้ก็สู้ดิวะ
เออนั่นแหละ
เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่านหนังสืออ่านหนังสือต่อเลย
ๆเรียนสอบเลยอันนี้วะ
และ รังสีไอโซโทป
เออเออใช่เนาะ
เฮ้พวกมึงติดที่ไหนกันบ้างวะ
กูติดแพทย์ว่ะ
ส่วนกูติดนิเทศ
แล้วของมึงอ่ะไหนดูดิ
กูติดคอมพิวเตอร์ศึกษาว่ะ
แล้วมึงไม่ดีใจหรือไงคะคอมพิวเตอร์เลยนะเว้ย
มันก็ดีแหละแต่ว่ากูอยากเรียนที่เดียวกับพวกมึงไง
โอ้ยมึงสติค่ะสติยังไงเราก็เพื่อนกันเปล่าวะจะเรียนที่ไหนอ่ะยังไงเราก็เพื่อนกันตราบใดที่มึงไม่ลืมพวกกูก่อนว่าไหม
ใช่กูก็ว่างั้นแหละ
เออกูก็ว่างั้นแหละ
เออ
เออก็ได้ว่ะก็ได้
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
เออสวัสดีสวัสดี
อากาศมันร้อนเราไปคุยข้างในดีกว่า
เอาได้เหมือนกันนะ
นี่นายอยู่ปีหนึ่งใช่ปะ
ใช่อืม
ว่าแต่ชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อลิมอ่ะแล้วนายชื่ออะไร
เราชื่อดอนอ่ะแล้วนายมาจากที่ไหนอ่ะ
เรามาจากกรุงเทพ
โหกรุงเทพเลยเหรอ แล้วนี่เพิ่งมามอใช่ปะ เดี๋ยวพาไปเจอเพื่อนป่ะไปกัน
Eh, puas eh. Kau tak ingat apa tu?
Tengoklah tengok gapo.
Eh, tak dia ni. Tak ah.
Assalamualaikum.
Oh, oh waalaikumsalam.
Mai duduk dulu.
Ha, duduk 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 dulu.
Ni piyo saya baru demo no.
ใช่ใช่นี่เพื่อนใหม่เราเองเพิ่งเจอกันที่หน้าอาคารเมื่อกี้
อ๋อ นี่เราปังนะนี่ฮา
Hmm, ha.
เราชื่อ MUSLIM เรียกลิมเฉยๆก็ได้
Oh, lama orang orang mana? Mai mana?
อ๋อเขาถามนายว่านายมาจากที่ไหนเหรอ
อ๋อเรามาจากกรุงเทพพอดีว่าสอบได้ที่นี่
Ayah. เด็กกรุงนี่ว่ามีเพื่อนเป็นเด็กกรุงแล้ว
มึงรู้ไหมไก่อะไรเดินช้าไก่อะไรวะ ไก่ย่างไง แล้ววันนี้ฝนตกหนักไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะกูไม่ได้ช่างอ่ะแหม
Aduh, adik tu, lo, adik tu jangok yo. Tak sabar nasi mobile dia tau.
เดี๋ยวจะมาหันหน้าแล้ว
Aduh lah. Jangok saja tu dia.
เอาลิมกินนี่ก่อนไหม
เออขอบคุณขอบคุณ
เป็นอะไรหลายช่วงนี้
เออคือว่าเราไม่เข้าใจที่เพื่อนเพื่อนพูดเลยไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน คือทำตัวไม่ถูกเลย
โหไม่เป็นไรหรอก เมื่อก่อนเราก็เป็นแบบนี้แหละอย่าไปเครียดเลยเพื่อน
เออโอเค เดี๋ยวจะพยายามเรียนรู้จะพยายามพูดภาษามลายูให้ได้คอยดู
คำนี้คำนั้นยังไงฉันต้องทำยังไงกันดีเล่าเอ่ย ฉันบอกคิ้วคางลาปานาซีฉันบอกไม่เอาจะเมาแรงที่เธอให้มานาซีเดงันตลอด ฉันนั้นถามว่ากี่มาโน เธอนั้นก็ทำเอออแต่จริงแล้วเธอก็ยังฟังไม่เข้าใจ ต่อจากนี้ต้องอธิบายว่ามีความหมายยังไงเป็นคำทักทายที่ถามเอาไว้ว่าไปไหนกัน
ต่อจากนี้คงได้เข้าใจ สักทีจะนานปีมิตรไมตรีไม่เสื่อมคลายใครมาถามก็เข้าใจ คำนี้สำคัญยังไงฉันว่าเธอก็คงตอบไปได้เลยไอเรื่องภาษา
ก็แค่คำพูด
แต่ในหัวใจ
ของเราผูกพัน
พูดภาษาใดแต่เราก็ยังเข้าใจ
ฉันนั้นถามว่ากี่มาโน เธอนั้นก็ทำเอออแต่จริงแล้วเธอก็ยังฟังไม่เข้าใจ ต่อจากนี้ต้องอธิบายว่ามีความหมายยังไงเป็นคำทักทายที่ถามเอาไว้ว่าไปไหนกัน
ดีนะ ดีนะ ดีกันนะอย่าทำให้วุ่นวาย
ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันนะสร้างสันติภาพ ลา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  ลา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 
Eh, Fak demo buat sudah lagi วิชาวิทยาการคำนวณ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
Sudah dah.
Wow, kita tak udah lagi, tak faham buat mek no ho. Pergi ngaji kita tak parti mana tek. Ah.
งั้นเอางี้ดีกว่าคืนนี้เราไปที่บ้านเราไหม
Oh, boleh nampak lah. Kai tu eh tak?
โอเคโอเคไป
Kai tu eh.
ไอเรื่องภาษา
ก็แค่คำพูด
แต่ในหัวใจ
ของเราผูกพัน
พูดภาษาใดแต่เราก็ยังเข้าใจ
เราอยู่รวมกันด้วยความรักใครพูดภาษาใดก็ไม่สำคัญพวกเราห่วงใยเรือนร่างเดียวกันตลอดไป ลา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 เราห่วงใย
คอมพิวเตอร์ศึกษาเลิกโง่